โอไฮโอโคไซมัสสวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับอยู่กับสลามนะ วันนี้นะครับก็อยู่กับ map ที่ชื่อว่า Project Hero นะครับทุกคนก็จะเป็น map แนวฮีโร่นะครับทุกคนก็จะเป็นแนวพวกเนกุแล้วก็พวก One for All อะไรประมาณนี้นะทุกคนเนอะถ้ายังไงนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับให้ทุกคนนะครับเข้ามาสร้างตัวละครกันก่อนนะครับผม โอเคผมก็ยังไม่ได้สร้างเลยเนอะเนื่องจากมันเป็น map ใหม่นะทุกคนเนอะโอเคเดี๋ยวเรามาทำการสร้างตัวละครให้เสร็จกันก่อนดีกว่า map นะครับก็คล้ายๆกับแกนพีชนะครับทุกคนรู้สึกว่าโมเดลตัวละครอะไรพวกนี้จะเหมือนแกนพีชเลยนะครับก็ถามว่ามันดีไหมก็ค่อนข้างที่จะดีนะครับผมเพราะว่าเราสามารถ modify นะครับตัวละครเราเองได้นะทุกคนนะก็แบบที่เราต้องการนะครับผมที่ทางเกมเนี่ยมีให้เรานะครับ โอเคเดี๋ยวผมก็จะเปลี่ยนสีตัวไปด้วยโอเคครับทุกคนหลังจากที่เรานะครับแต่งตัวละครเราเสร็จแล้วเนี่ยให้เรานะครับกด finish ไปนะก็รอสักครู่หนึ่งนะครับให้มันโหลด map ไปนะครับผม ก็ map ค่อนข้างที่จะสวยนะครับทุกคน แล้วก็ระบบการเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะดีด้วยนะครับผม เรามาดูระบบเมนูกันก่อนดีกว่านะครับกด M นะครับก็จะเป็นระบบเมนูนะทุกคนนะอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับผม อ่ามาดูที่ stat ก่อนละกัน stat เนี่ยผมก็จะอัพอ่าอันบนสุดละกันนะทุกคนนะก็น่าจะเป็นพลังกายภาพนะครับทุกคน ส่วนอันที่สองเนี่ยก็จะเป็น stamina หรือว่าหลอดหลอด เอช พี เรานะครับไม่ใช่ เอช พี นะทุกคนแต่เป็น เอช พี นะก็จะเป็นหลอดพวก mana ส่วนอันที่สามเนี่ยอ่าน่าจะเป็นหลอดเลือดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับส่วนอันที่สี่เนี่ยน่าจะเป็นพลังนะครับทุกคนก็จะเป็นพลังติดตัวนะครับทุกคนนะ โอเคแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีพลังนะครับทุกคนก็พวกพลังฮีโร่นะครับหรือว่าพลังตัวร้ายนะครับทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาหา quest มาเล่นกันก่อนดีกว่าอ่าเราจะมาลองรับ quest ตรงนี้นะครับทุกคนน่าจะเป็น quest ของอ่าฮีโร่หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับเอ้าเวรกรรมทุกคนผมมาถึงโดนต่อยเลยอ่ะ <laughs> ผมโดน เอ็น พี ซี ต่อยอ่ะทุกคนกด F นะครับคือการบล็อกนะทุกคนนะเราสามารถกันได้ห้าฮิตนะครับทุกคนระบบการเตะนี่โคตรเท่เลยทุกคนผมชอบผมชอบโอเคโอเค แล้วก็โอ้โหทุกคน เราโดนอีกแล้วโอเคไม่เป็นไรเราสวนกลับนะครับผมได้อยู่ได้อยู่ตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะยังไม่มีเอฟเฟกต์นะครับทุกคนเอฟเฟกต์กันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะแบบว่ากระโดดนะครับผมเพราะเวลาเราโดนต่อยแบบว่าเกาะเกาะรถหมดนะครับมันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนเราเหนื่อยนะทุกคนนะยังไม่มีนะครับทุกคนแบบว่าแบบเราต่อยห้าทีแล้วกระโดดเนี่ยยังไม่มีนะครับทุกคนโอเคกดรับก่อนนะ น่าจะเป็น quest นะครับให้เราจัดการอ่าไอตัวเมื่อกี้หลายทุกคนห้าตัวนะครับผมไม่ใช่ห้าตัวสี่ตัวโอเคแล้วก็มาเริ่มทำ quest แรกก่อนเลยนะกด F นะครับผม F คือการบล็อกส่วน Q เนี่ยก็น่าจะเป็นการ dash นะครับทุกคนปกตินะครับโอเคโอ้โหเราโดนต่อยทีร่วงเลยนะทุกคนนะ กด Q นะครับผมเป็นการ dash นะทุกคนนะ โอเค มี perfect block ด้วยนะครับทุกคน perfect block ก็คือเวลาสมมติว่าผู้ต่อสู้ต่อยมาหาเราอย่างเงี้ย แล้วเรากันทันพอดีนะครับ มันก็จะทำ perfect block นะครับทุกคน โอเค เมื่อกี้เราจัดการไปหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเรามาจัดการตัวนี้นะ ตัวที่มันต่อยเราตั้งแต่แรกนะทุกคนนะ โห กระเด็นเลย นี่นะครับผม นี่เป็นประมาณนี้ ต่อยทั้งหมด ห้า ฮิตนะครับทุกคน แล้วก็ทำ damage อยู่ที่ ห้า นะครับ ตอนนี้นะสำหรับตัวผมนะ โอเค เอ้ย อันนี้อะไรฮะ อันนี้รู้สึกว่าเหมือนอุกกาบาตลงหรือเปล่าทุกคน ผมไม่แน่ใจนะ หรือว่าอะไรวะ มีอะไรเกิดขึ้นวะ บอสเหรอ ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไรนะทุกคนนะ น่าจะเป็นบอสหรือเปล่า โอเค เดี๋ยวเราทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับ ผมก็จะมาสอนเล่นเบื้องต้นก่อนนะทุกคนนะ ตอนนี้ก็ระบบก็ยังไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับทุกคน ก็น่าจะเหลือพวกพลังอะไรพวกนี้นะครับ เท่าที่ผมรู้นะทุกคนนะ แบบนี้ก็เพิ่งทำมาด้วยนะครับ โอเค ต่อยไป ห้า ฮิตนะครับผม โอเค เราเลเวลสองแล้วนะทุกคนนะ น่าจะอัพ stack ได้แล้วนะครับผม ผมก็ลืมบอกเลยว่าอันนี้น่าจะเป็น อันนี้เกี่ยวกับอะไรวะ อ๋อ อันนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะครับทุกคน อันนี้นะครับ สีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นของฮีโร่นะครับ ถ้าใครอยากเป็นฮีโร่เนี่ยให้รับ quest สีฟ้า ส่วนถ้าใครเนี่ยอยากเป็นแบบว่าเป็นโจรหรือว่าเป็นพวกก่อการร้ายเนี่ย villain นะครับ ก็ให้รับ quest สีอาสีแดง ส่วนอันสีเขียวเนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือ quest ของอะไรนะทุกคนนะ อันนี้ก็จะเป็นที่สุ่มสุ่มพลังนะครับผม ตรงนี้นะ ให้ทุกคนมาที่นี่นะ แต่ผมก็ยังไม่เคยไปนะครับ อันนี้ก็เป็น setting นะครับผม อันนี้เป็นฐานของ villain เหรอ อ่า โอเค ประมาณนี้เนาะ ส่วนนี้ก็จะเป็น map ด้วย อ่า กดที่ setting setting มีอะไรไหม setting ก็จะมีปิดเพลงนะครับ อ่ะ เราปิดไปก่อนนะ ปิดเพลงเพื่อเปิดเอฟเฟกต์นะครับผม แบบว่าเอฟเฟกต์การต่อยนะครับ ก็น่าจะมีอยู่นะครับผม โอเค ส่วนต่อไปก็เป็น shop นะ shop ก็จะมีนะครับ คูณสอง แบบว่า อ่า พวกเงินคูณสอง อี พี คูณสอง อะไรประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ทุกคนเราต้องทำ quest ก่อนนะทุกคนนะ ไม่งั้น quest เรามันจะหายไปนะครับ ในแปดวินะทุกคนนะ โอเค โอเค จะทันไหมเนี่ย โอ้โห โอ้ทุกคนมันมีระยะเวลาด้วยนะครับ ทำ quest เนี่ยทุกคน คือถ้าระยะเวลาหมดนะครับ quest ที่เราทำอยู่มันก็จะหายไปนะทุกคนนะ โอ้ยแย่เลยแบบนี้ แนะนำมานะครับ ให้ทุกคนนะครับ อ่า รีบทำ quest ให้เสร็จนะครับ เนื่องจากมันมีเวลาบอกอยู่นะทุกคนนะ โอเค ของผมก็ไปรับ quest ใหม่ละกันเนอะ โอเค ทุกคน เดี๋ยวผมก็จะรับ quest ใหม่นะครับ ทำ quest นี้เสร็จเนี่ย เราก็จะไปลองสุ่มพลังดูนะครับ damage hit สุดท้ายเนี่ยทำ damage อยู่ที่สิบนะครับทุกคน นี่นะ ก็จะเป็น damage ทั้งหมดอยู่ราวๆประมาณสักสามสิบนะครับผม โอ้โห นี่มันมีเตือนอีกแล้วอ่ะทุกคน มันโอ้โห มันเตือนแบบกลางหน้าจอเลย ผมมองไม่เห็นเลยอะ <laughs> ก็อ่า quest นะครับ น่าจะอยู่ราวๆประมาณ สองร้อย วินะครับ ทุกคน เราสามารถดูได้ข้างบนนี้นะ มันก็จะมีบอกอยู่นะครับ คือถ้าเราเนี่ยไม่ยอมทำ quest ให้เสร็จนะครับ ภายในเวลาที่เขากำหนดเนี่ย quest นั้นก็จะหายไปนะทุกคนนะ แนะนำนะครับ ให้ทุกคนระวังกันด้วยนะครับผม โอ้ย โอเคนะทุกคนนะ โอเค เวลาเราเลเวลก็จะเป็นประมาณนี้ เท่อะทุกคน ผมชอบนะ สวนกลับได้นะครับ เวลา monster ต่อยมาเนี่ย เราสวนกลับได้นะทุกคนนะ โอเค นี่นะครับ level up แล้ว โอเค เดี๋ยวเราลองไปดูดีกว่านะครับ ที่สุ่มพลังนะทุกคนตรงนู้นนะครับผม ให้ทุกคนนะครับวิ่งมาตรงนี้นะทุกคน มันจะเป็นสัญลักษณ์เหมือนรูปคนนะครับ ทุกคน ประมาณนี้นะ ให้ทุกคนนะครับวิ่งมาสุ่มพลังตรงนี้ได้เลยเนอะ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นตรงนี้นะครับ ให้ทุกคนนะครับกด E นะครับผม อ่า กด E แล้วคุยไปนะครับผม เขาก็จะบอกว่าให้เรา อ่า จะเอาพลังไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ก็กด spin นะครับผม ตอนนี้นะครับ spin นะครับ มีทั้งหมด ห้า นะครับทุกคน rate ก็จะมีบอกอยู่นะครับว่า Legendary หรือว่า Epic เนี่ย หรือว่า Rare เนี่ย ระดับเท่าไหร่นะครับ กี่เปอร์เซ็นต์ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเค ผมก็จะกดสุ่มไปเนอะ ดูซิจะได้อะไรนะครับผม โอ้โห อันนี้นะครับ ก็น่าจะอยู่ระดับ Common นะครับ Uncommon นะทุกคนนะ โอเค ผมก็จะเปลี่ยนนะครับผม โอ้โห จริงๆไม่ต้องให้ลุ้นกันเลยก็ได้นะครับทุกคน มันขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วเนี่ย <laughs> มันขึ้นอยู่ข้างล่างแล้วนะครับ ไม่ต้องลุ้นเลยอะทุกคนว่าเราจะได้อะไรอะ โอเค กดไปอีกทีหนึ่ง โอ้โห เราได้ซ้ำนะครับ ได้แต่อันเดิมอะทุกคน โอเค เปลี่ยนอันแล้ว อันนี้คืออะไรวะ รอดูนะครับ โอ้โห ผมไม่ได้อะไรเลยอะทุกคน เกลือ เกลือมาก <laughs> เกลือมากๆเลย spin หนึ่ง spin นะครับ ทุกคนก็ใช้ทั้งหมดอยู่ที่ ยี่สิบ Robux นะครับ ก็คือค่อนข้างที่จะแพงนะทุกคนนะ ผมรู้สึกว่าน่าจะไม่สามารถใช้เงินซื้อได้ด้วยนะครับทุกคน โอเคครับทุกคน ระบบเบื้องต้นนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับทุกคน ให้ทุกคนนะครับ เอ่อ พยายามนะครับ เข้าเซิร์ฟมาแล้วเนี่ย ให้ทุกคนมาสุ่มพลังกันก่อนนะ แต่ผมเนี่ยได้เกลือมากนะครับผม ก็ถ้ายังไงเนี่ยฝากเพื่อนกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ ส่วนวันนี้ผมก็จะมารีวิวแค่นี้นะครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยมารีวิวพลังนะครับผม หรือว่ามารีวิว quest นะครับ สำหรับแบบว่าเอาไว้ฆ่าบอสอะไรประมาณนี้ ก็วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ